คุณกำลังฟัง The Editor Podcast
โอ้อาจารย์เอ วันนี้เราต้อง กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งคราวที่แล้วเราเคยพูดเรื่องของโควิด
ครับ
ที่สาวเหนือเขา เขาเขาเขาทะลุเข้ามาแล้วเราบอกว่าไร้ขาดจิตสำนึกเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์นะอาจารย์เอ
ทะลุเข้ามา อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณใส่หน้ากากยัง
ผมใส่อยู่
เหรอเสียงคุณดีเนี่ยฮะหน้ากากยี่ห้ออะไรอ่ะ
คือ คือปกติผมใส่หน้ากากหาอาจารย์เออยู่แล้วทุกครั้งนะฮะผมไม่เคยที่จะถอดหน้ากากเลย
<laughs> เราต่างใส่หน้ากากเข้าหากัน
ใช่ครับ
อ่า อ่าอ่าอ่าต่อต่อต่อ
ผ่านผ่านมาไม่กี่สัปดาห์เองอาจารย์เอไอ้เรื่องปัญหาโลกแตกโควิดนี่ใหม่ครั้งแล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะแรงมากกว่าเดิมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยยอดติดโควิดที่สมุทรสาครเนี่ยที่เป็นตลาดทะเลเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
มันหกร้อยกว่าคนนะ
อืม
อาจารย์เอ
อืม
คือวันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมก็ดูอยู่บ้านนะไม่ได้ไปไหน
อืมกลัวดิ
ดูทีวีของศูนย์เนี่ยศูนย์โควิดเขาแถลง
สวชอะไรเนี่ยนะ
ที่โฆษกโฆษกโฆษกคนดังอ่ะ
โฆษกคุณหมอจิตวิทยาอ่า
อ่า คุณหมอคนดังเนี่ยนายแพทย์ทวีสินเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่านี่ไม่ใช่การระบาดระลอกสองนะไม่ใช่เฟสสองนะอาจารย์เอเป็นการระบาดครั้งใหม่
อืม อืม อืมก็เหมือนน้ำรอระบายแล้วแหละคุณ จะไปพูดจาอะไรเนี่ยนะภาษาโบราณเขาเรียกพูดให้มันย่อมเยานะ
คือ อย่าให้ประชาชนตื่นตระหนกขอให้ตื่นตัว
เออ อาจารย์ทวีสินเนี่ยเขาเก่งเรื่องนี้เรื่องพูดให้มันย่อมเยาของแพงพูดให้ถูกนะ
อ๋อของถูกขายแพง
นั่นแหละเดี๋ยวนี้ไม่รู้แกหรือใครแล้วนะของถูกขายแพงเนี่ย
อ๋อ เห็นผมหัวเราะหัวเราะที่ผมหัวเราะกลบเกลื่อนนะอาจารย์เอ
แท้จริงแล้วเป็นไง
เศร้า
คุณอย่าอย่าเอาคำนี้มาพูดคุณพูดความจริงออกมาคุณขมขื่นคุณพูดคำนี้ออกมาซะ คุณยอมรับซะว่านอกจากคุณเศร้าแล้วเนี่ยคุณยังขมขื่นและหดหู่นะครับ กับสิ่งที่ผู้คนโยนกันไปกันมาว่าฝ่ายหนึ่งบอกว่าไร้จิตสำนึกนะอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าปล่อยปละละเลยเออป๋าเต็ดเป็นไงบ้างไม่รู้หลังจากฟังเราครั้งที่แล้ว
เต้เขาขอโทษกันแหลกลานแล้วก็
อืม
เอ่อขอโทษหลายอย่างทั้งอารมณ์เขาด้วยเขาก็
อืมอืมอืม
ขอโทษเรื่องอารมณ์แรงไปอะไรเงี้ยก็ครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้
เออ จะมีอีกเหรอข้างหน้าฮะตอนโควิดอีกนะอืม
ก็คงปีหน้า โควิดน่าจะหายแล้ว ที่เราเศร้าใจโควิดเนี่ยอาจารย์แต่ว่าประเทศไทยวันนี้บอบช้ำนะ
ถูกถูก
ปีนี้ทั้งปีต้นปีก็โดนทุบด้วยพิษโควิด
ครับ
ปลายปีก็เราก็คิดว่า
ที่ว่าจะจะจะจบแล้วจะไปได้แล้วนะอืม
บรรยากาศน่าจะดีขึ้น คนก็จับจ่ายใช้สอยกลับไปไปเที่ยวต่างจังหวัดเม็ดเงินหมุนมั่งในแต่ละภูมิภาค
ครับครับอืม
ดันจะถูกโควิดทุบอีก
ไม่เรื่องนี้มันโหดมันโหดเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าคุณจำได้ไหมฮะครั้งแรกที่เขาว่ากันว่ามันมาจากเมืองอู่ฮั่นน่ะ
ครับ
มันมาจากตลาดสดเหมือนกันเนี่ย
ก็ตลาดมหาชัยเราก็จะเป็นตลาดอู่ฮั่นสอง
ใช่อันนี้ไอ้ที่เขาตื่นตัวกันมากจนกระทั่งเรียกไปหาว่าเขาตื่นตูมเนี่ย เพราะมันไม่ใช่สถานการณ์ปกติมันไปซ้ำรอย
ครับ
มันไปซ้ำรอยว่าไอ้ของเนี่ยที่อยู่กับของเย็นอยู่กับสัตว์น้ำเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทีนี้ไอ้ปัจจัยเนี่ยฮะมาบวกผสมกับแรงงานต่างด้าวเข้าไปอีก ฉะนั้นถ้าวันนี้เราไปมหาชัยนี่นะ พวกที่อ้อมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะอ้อมน้อยอ้อมใหญ่เนี่ย
ครับ
เขาอยู่กันเป็นดง นะ
อ๋อใช่อาจารย์
ผมอยากจะขอติท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหน่อยนะฮะ
ตีแก
ต้องติเพราะเป็นการติเพื่อก่อ
ครับ
และเป็นการติชมโดยสุจริตนะฮะ ว่าขณะนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยเขามอบอำนาจให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดไปคอยดูแล
ครับ
ตัวท่านเองนะไปเป็นพ่อเมืองในจังหวัดที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่เลยนะฮะ
ครับแต่คนเยอะนะ
เราก็รู้ทั้งรู้ว่าประชากรแฝง
ครับ
มันเยอะ
ในจังหวัดนั้นเยอะมาก
นะฮะและที่แฝงเข้ามาเนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยวันนี้กว่าจะโกลาหลกันนะฮะ ขอรับรถแพทย์ตรวจพระราชทานไว้ตรวจเนี่ยแรงงานต่างด้าวทุกคนเนี่ย มันควรจะทำก่อนหน้านี้ไหม
อืมก็ควรนะก็เขาให้มอบอำนาจให้ดูแลไงอาจารย์
ใช่ไหม ก็นี่ไง
ก็ดูแลแล้วดูและแลแล้ว
เออ คราวนี้มันกลายเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ต้องไปถึงที่เลยเหรอ ใช่ไหมแล้วกรมการเมืองอ่ะเอายังไงรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณไป
หนูอยู่ไหน
เนี่ยเห็นไหม
<laughs> หนูอยู่ไหน
คือคือไอ้นี่ก็ไม่ได้มาเชียร์อะไรแกนะแต่พยายามทำความเข้าใจไอ้ที่บอกโควิดกระจอกเนี่ย แกพูดในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขหรือแกพูดในฐานะรองนายก
โอ้เขาก็ต้อง
คือแกเนี่ยมีสองหมวก
เขาพูดได้สองหมวกอยู่แล้วเพราะนักข่าวถามในในในตอนที่เขาใส่ใส่ชุดหมอแล้วคุณ
เอาเหรอ
ใส่ชุดหมอนะตอนที่ตอบว่ากระจอกเนี่ย
ไอ้ที่ว่ากระจอกก็เหรออืมอืม
ใส่ชุดหมอตอบ
คือในฐานะรองนายกเขาก็ดูแลกระทรวงเศรษฐกิจอยู่หลายกระทรวงใช่ไหมเขาอาจจะ ให้กำลังใจ
หมอหนู
แต่ในฐานะเป็นหมอคุมกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ต้องเด็ดขาดใช่ไหม แล้วทำไมแล้วมันมีเรื่องอะไรหมาไม่เข้าใจนี่แหละหนูกับหมานี่แหละ
คือเรื่องของเรื่องไปสวนกันใน Facebook หมอที่จังหวัดพะเยา
อ้าว อืม
ทีนี้ไอ้โพสต์นั้นหายไปแล้วนะ
อ๋อลบเหรอหมอลบหรือว่าหนูลบ
ลบลบหมอลบหมอลบ
หมอลบ
คือ วิวาทะกัน
อืม
อ่าคือที่ฟังไม่เข้าใจสงสัยเป็นหมามั้งความหมายอย่างนี้เลยนะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปถึงถึงโรงพยาบาลเลยมารอรับแล้วกันนี่คือ wording ของหมอหนู
อืม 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 คือหมอพะเยาก็เอารูปโปรไฟล์เป็นหมาสิ เขาก็เลยใช่ไหมเขาก็เลยได้ช่องมาสินี่เขาเป็นรัฐมนตรีคนเดียวในครม.นี้มั่งที่เล่น
<laughs>
Facebook แล้วโต้ตอบอยู่กับทุกคนนะ
น่าจะเพราะคนอื่นจะไม่ค่อยต้อตอบเอ้ยต้อต้อตอบกับประชาชน
นะก็เลย เออ อืม แล้วแล้วไงจะถอดถอนแกอ่ะถอดถอนแกเรื่องอะไร
อ๋อ เขาต้องถอดถอนนี่คือสังคมออนไลน์ที่ที่เขาตั้งตั้งแคมเปญขึ้นมา
อืม สังคมออนไลน์อีกแล้วผมเหนื่อยจริง
อาจารย์ต้องยอมรับว่าสังคมออนไลน์มีอิทธิพล
ๆผมอ่านหนังสือพิมพ์เป็นเล่มๆอยู่เนี่ยผมก็มีความสุขดีแล้ว
แต่ไม่มีใคร response กับอาจารย์นะหรือ response ตัวเอง
เออก็เออก็เข้าใจ แต่ก็แล้วแล้วไงแล้วไงแล้วมันมี
ก็เรื่องของเรื่องเนี่ย ก็หมอหนูเนี่ยปากดีผมขอใช้คำนี้นี่ผมไม่ได้พูดเองนะคนในโลกออนไลน์พูด
อืม
ว่าหมอหนูเนี่ยปากดีตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วไม่ระบาดหรอกเอาอยู่เอาอยู่สุดท้ายก็ไม่อยู่
อืม อืม
ผ่านมาเหมือนจะดีขึ้นโควิดดีขึ้นก็บอกว่าโควิดกระจอกไอ้วัฒกรรมกระจอกเนี่ยเอามาอีกแล้ว
ก็ผู้บัญชาการสถานการณ์เป็นแกที่ไหนแล้วผู้บัญชาการสถานการณ์เป็นนายกรัฐมนตรีเขา
ก็
ใช่ไหม
คนไม่สนหรอกว่าใครเป็นคนดูแลสูงสุดแต่แน่นอนล่ะคนที่เป็นคนคุมสาธารณสุขก็ต้องดูแล
อืม เออวันก่อน
ปล่อยปละละเลยหรือเปล่า
ไปกินข้าวเยาวราชเนี่ยนะก่อนที่จะมีเรื่องกันเนี่ยก็ ดูโอเคเจอหมอหนู
ครับ
มากินภัตตาคารแห่งหนึ่งในตอกลึกลับ
นะครับ
แล้วก็มีอธิบดี กรมต่างๆในกระทรวงสาธารณสุขเพียบเลย นะมากันมากินข้าวกันนะ เลยอ๋อมีหน้าก็ต้องปิดเฟซกันเป็นธรรมดาลบเฟซเป็นธรรมดา
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
ใช่ไหมเพราะว่าขนาดเจ้าใหญ่นายโตเขา มากินข้าวกับหมอก็ยังใช่ไหม เออต้อง อะไรอะไปเตรียมการรอรับเขาก็แห่แหนกันมาแต่เรื่องน่าสนใจคือเมนูพิเศษของหมอหนูนะ
เมนูอะไรฮะอาจารย์
เออหมอหนูนี่เขามีเมนูประจำสำคัญเขานะฮะ
ครับ
คือหมูสับปลาเค็ม
อ๋อ
และวิธีกินเนี่ยหมูสับกับปลาเค็มเนี่ยปลามันเค็มอยู่แล้วสับกับหมูสับเนี่ยนะฮะเวลาไปนึ่งเนี่ย ต้องราดซีอิ๊วแล้วก็ใส่ ขิงซอยเยอะๆ
อ๋อจะได้ดับหน่อย
เอ อแล้วเขาจ้วงข้าวต้มกันเพลินเลยอันนี้เป็นเมนูที่หมอหมอหนูก็ชอบเท่าที่เราพอรู้มา
ครับ
เนี่ยแล้วคราวนี้จะยังไงอ่ะก็สถานการณ์ มันซ้ำรอยใช่ไหม ตลงตลาดมีของสดเนี่ยวันนี้วุ่นวายไปกันใหญ่แล้วเพราะว่า คน ไปตลาดแล้วไม่ใช่ตลาด retail
ครับ
ถ้ามันเป็นตลาด retail เนี่ยมันพอไหวไอ้นี่มันตลาด wholesale ไปซื้อมาแล้วไปกระจายต่อ
ใช่
ใช่ไหมมันไม่จบที่คนกินเนี่ย
ครับ
มันไปต่ออีกกี่ทอดกี่ทอดใช่ป่ะ
นี่ไปถึงสมุทรสมุทรปราการก็น่ากลัว
อุปการไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขา
แม่ค้าสมุทรปราการเนี่ยถึงแม้จะเป็นเมืองเมืองหน้าด่านก็จริง
อืม อืม
แต่อาหารทะเลเนี่ยก็ไปเอามาจากมหาชัย
อืม
ตลาดสดปากน้ำที่เราดังๆเนี่ยนะอาจารย์เนี่ย
อืม
แม่ค้าก็ไปเอาไปเอาของมาจากตลาดที่มหาชัย
แล้วคราวนี้ทำไมเราไม่
แล้วก็มาขายที่ตลาดปากน้ำ
เราไม่พุ่งเป้าที่แรงงานต่างด้าวกันสักหน่อย ว่ามาอะไร
อ๋อเขาก็มาถูกกฎหมายเปล่าอาจารย์พ่อเมืองเขาไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยนะ
ล่ะ ล่ะนี่เห็นนายกสมาคมประมงออกมาสับ หมอหนูซะเละเลย นะ คืองี้ไอ้เรื่องนี้นะฮะที่ผ่านมาตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยเขาทำกันสิ่งหนึ่งที่เขาทำกันเนี่ยเขาเรียกว่าการจัดการประมงผิดกฎหมายหรือไอ
ครับ
ยู ยู เคยได้ยินไหม
ครับก็ได้ยินครับ
อยู่มาวันหนึ่งไอ้ยุโรปเนี่ย ก็ออกระเบียบบ้าอะไรไม่รู้บอกว่าไอ้สัตว์น้ำที่ส่งไปให้เขากินเนี่ย มันตรวจสอบแหล่งที่มาไม่ได้
อืม
ว่าไปจับมายังไงทรมานสัตว์ไหมใช้แรงงานเด็กอยู่บนเรือเปล่า นะไอ้ที่จับ
คนเรามันจะหาเรื่องหาราวนะ
อ่า ไอ้ที่จับมาเนี่ยติดติดเต่ามาเปล่าถ้าติดเต่ามาฮะ
อืม ไม่รับนะ
มันไม่รับอ่าแล้วไอ้เรือเนี่ยเวลาไป เอ่อโกยปลาตามที่ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวติดธงมั่งเดี๋ยวไม่ติดธงมั่งนะไปตอนกี่โมงนะลักลอบอะไรกันเปล่าก็เลยเป็นปรากฏการณ์นะฮะสำคัญขึ้นมาว่าพลเอกประวิตรเนี่ยต้องยกเครดิตให้เขา
เขาแก้เรื่องนี้นะ
ว่าเออว่าเขามาแก้เรื่องไอ้นี้ ไอ ยู ยู เนี่ยคือ illegal แล้วก็
ครับ
unreported นะ fishery เนี่ยการไปทำการประมงผิดกฎหมายเนี่ย แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยนะฮะ ที่มันมีการจัดการเรื่องแรงงานประมงด้วยก็คือ เรือนี่มันล่องไปในน้ำมันไม่รู้หรอกใครเป็นใคร
ครับ
ใช่ไหมเสร็จแล้วไอ้เรื่องโศกนาฏกรรมที่ผ่านมาก็คือการค้ามนุษย์ในเรือ
ครับ
คนก็งะงะมาลงหมอชิดเนี่ยในอดีตเนี่ยมีล่อคุณไปนะไม่ได้ว่าล่อแต่ผู้หญิงนะล่อผู้ชายเนี่ยตัวโตๆเนี่ยยิ่งดีเอาไปเป็นแรงงานทาสในเรือ
ครับ
ตื่นอีกทีหลังจากถูกวางยาสลบเนี่ยไปโผล่ในเรือประมงแล้ว แล้วก็หวังว่าเอ้ยเรือนี้มันต้องเข้าฝั่งวันหนึ่งกูรอดใช่ไหม
อืม
ความซวยคืออะไรความซวยก็คือไอ้เรือที่คุณไปถูกโยนทิ้งไว้เป็นแรงงานทาสเนี่ย
อืม
มันไม่เคยเทียบฝั่ง
ครับ
มันเป็นเรือเขาเรียกเรือฮับหรือเรือ center มันก็กวาดปลาอยู่ในมหาสมุทรนั่นแหละเสร็จแล้วมันจะมีเรือเล็กมารับไอ้ปลานี้ไป
อืม
อ่าไอ้นี่ก็เป็นแรงงานทาสถูกค้ามนุษย์อยู่ในนั้น
เดี๋ยวเรือใหญ่ไป
นะ คราวนี้มันก็มีประเด็นอยู่ว่าไอ้การลัดเลาะขึ้นมาบนชายฝั่งนะ เทียบท่าเนี่ยมันมันมีแรงงานต่างด้าวปนเข้ามาโดยไม่ถูกเรื่องถูกราวป่ะ
อืม
ใช่ไหม ดังนั้นวันนั้นน่ะที่เขาโจมตีแล้วมนตรีเขาทิ่มไปอะว่าแรงงานผิดกฎหมายนี่ไม่ใช่เฉพาะที่มาอยู่ ค้ากงค้ากุ้งอะไรกันเนี่ยนี่นะมาจากในเรือเปล่าเขาก็พูดมีสาระไม่ใช่เขาไม่มี
มันก็คงมีความจริงอยู่บ้าง
อืม
คงไม่บ้างหรอกมั้งถึงไม่งั้นท่านรัฐมนตรีท่านถึงไม่พูด
ใช่แต่นี่มันก็เป็นประเด็นอยู่ว่าแล้วใครดูอ่ะ
อืม
ใช่ไหมผู้ว่าดูเปล่าหรือเจ้าเออหรือเจ้าท่าฮะ
ว่า มันทั้งแผงแหละอาจารย์
เออตรวจคนเข้าเมืองสมุทรสาครน่ะ
อืมปล่อยให้ปล่อยให้เข้ามาได้ไง
ฮะ อะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะ อันนี้วันนี้มาถึงจุดที่เราเตรียมการหดหู่กันได้แล้วเพราะว่าผมก็ว่าจะไปสวดมนต์ข้ามปีเท่าไหร่นะ
ก็ไม่ได้ได้ไม่ได้สุดไม่ได้นะอาจารย์
อ่าไม่ได้ก็ขอความร่วมมือแล้วให้งดใช่ไหม
ครับงดครับ
อันนี้ หนึ่งในวัฒนธรรมของแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็คือเข้าวัด
ครับ
นะฮะ วัดใหญ่ๆแถวแม่กลองแถวมหาชัยเนี่ย แรงงานต่างด้าวเนี่ยเขา มีความผูกพันในพุทธศาสนานะเขาจะเข้าไปช่วยสร้างวัดไปอะไรต่างๆทุกวันนี้นะฮะอย่าไปดูถูกเขาเนอะว่าเขามารับจ้างเป็นแรงงานเฉยเงินไม่ได้กลับประเทศก็มีนะครับเงินมาร่วมกันบูรณะวัดต่างๆเนี่ยนะฮะวัดบริเวณดงน้ำเค็มแถวนั้นเนี่ยกฐินปีนะเออได้
ครับ โอ้เจริญมาก สร้างสวย
ใช่นะฮะมาจากมาจากแรงศรัทธาของพวกเขาเหมือนกันนะ อันนี้ประเด็นเราจะยังไงต่อล่ะเรา หงุดหงิดกับหมอเหรอหรือว่าเรา
แล้วหงุดหงิดทุกเรื่อง
มีคุณทำยังกับ
กับหงุดหงิดทุกคน
ถึงถึงวัยหงุดหงิดแล้วเหรอคุณ
คือปลายปีเนี่ยผมมันควรที่จะเป็น เหตุการณ์ที่ส่งเสริมในปีหน้า
คุณไปดูนายกสัมภาษณ์เมื่อเช้าเปล่าหงุดหงิดเกรี้ยวกราดเนี่ยคุณอะไรติดมาหงุดหงิดตามไปด้วย
หงุดหงิดมากหงุดหงิดมากอาจารย์เอ คือแทนที่มันจะดีอยู่แล้ว กลายเป็นซ้ำเติมนี่
เฮ้ย
ไอความเงียบเหงาของมหาชัยในวันนี้เนี่ยส่งไปถึงตลาดปลาที่ระนองนะ
เหรอ อ๋อจริงๆเพราะว่า
ตลาดปลาระนองเงียบนะอาจารย์
เพราะว่าจากระนองเขาต้องหยิบมาส่งที่นี่ที่นี่เป็น center ในการที่จะกระจายสินค้าใช่ไหม
ถูกต้อง คือไออาหารทะเลเนี่ยต้องต้องยอมรับว่าสองตลาดมันใหญ่มาก
อืม
แล้วแล้วเป็นตัวกระจายไปสู่จังหวัดอื่นๆเพราะฉะนั้นตาย
อืม
ช่วงปลายปีอย่างนี้แทนที่จะขายของได้ดิบได้ดีก็ต้องขายไม่ได้มันเป็นการซ้ำเติมพ่อค้าแม่ค้าอีกอย่างหนึ่ง
อืม เนี่ยรถผมพังไงจะต้องไปซ่อมที่อู่มหาชัยเพราะเขามีหัวตัดเยอะ
นี่อาจารย์ไปไม่ได้นะ
ไปไม่ได้ละ
ไปไม่ได้
ต้องต้องต้องยอมแล้วว่าเขาห้ามไป
หอการค้าจังหวัดเขาบอกว่าในการที่สั่งล็อกดาวน์ครั้งเนี่ย
ครับ
ของของสมุทรสาครเนี่ยอาจารย์ทำให้เสียหาย
ต้องก็มันไม่
วันละพันล้านนะ
น้อยน้อยพันล้านนี่กระจก
วันละพันล้านนะอาจารย์
พันล้านนี่นิดหน่อยประเมินผิดหรือเปล่า คำว่าห้าพันล้าน
หอการค้าจังหวัดอาจารย์
คือรายได้ที่พันล้านเนี่ยมันเป็นรายได้ที่ official
ครับ
แต่รายได้ที่ไม่ official เนี่ยมันยังไงคุณทราบไหมปลาจระเม็ดเนี่ยทำไมมันแพง
อืม
จระเม็ดดำเนี่ยทำไมมันถูกทำไมจระเม็ดขาวเนี่ยมันแพง เพราะจระเม็ดดำเนี่ยมันน้ำตื้นมันกวาดทีเดียวมันก็ขึ้นมาได้แล้วนะอีจระเม็ดขาวเนี่ยมันอยู่กันเป็นคู่ แล้วมันไปไกลไปน้ำลึกใช่ไหมคำถามก็คือว่าใครเลี้ยงเหรอปลาพวกเนี้ย
อืมอืม
ไม่มีธรรมชาติเลี้ยงใช่ป่ะไอตอนหยิบจับขึ้นมาเนี่ยเอาราคามาจากไหนเหรอ
ไม่มีธรรมชาติเลี้ยง อืม
ฉะนั้นไอสิ่งที่ประเมินกันเนี่ยพันพันเนี่ยฮะ มันเป็นพันจากการประเมินของอะไรอ่ะ จริงๆแล้วมันมีมูลค่าที่มองไม่เห็นซ้อนอยู่นั้นอีกทั้งหอการค้าก็พูดไปเลยใช่ไหมสองพันสามพันอะไรพูดไปเนี่ยพอพูดพันหนึ่งคนบอกโอ๊ยไม่เยอะนะฮะพูดความจริงออกมานะฮะว่าที่จริงแล้วเนี่ย มันเท่าไหร่ เวลานี้จังหวัดรอบๆเนี่ยนะจี๊ดการ์ดนะนะรีบปิดจะล็อกนู่นล็อกนี่นะ
ปิดกรุงเทพก็ปิดสถานศึกษาสมุทรปราการเองก็ปิดสถานศึกษา
อ่า จังหวัดอื่นไม่ล็อกบ้างเหรอเชียงใหม่เชียงใหม่ล็อกไหมล่ะ
มันยังไม่มันไกล จากสมุทรสาคร
อ๋อมัน เอ้ย มีนะ ฟังดูเนี่ยมีใครทำผงทำผมอ่ะลงมาจากเชียงรายเนี่ย อืม แล้วมาโผล่อีกทีที่มหาชัยอ่ะอืม
คือผม คือผมอยากตอนวันนี้ผมผมอยากจะถามไปที่พวกรัฐมนตรีเศรษฐกิจทั้งหลายแหละ
อืม
นะคือไอ้ก่อนหน้านี้ ไอ้ช่วงโควิดเนี่ยจนจะเหมือนจะฟื้นไม่ฟื้นอัดนโยบาย
คนละคงคนละครึ่งนะ
ต่างๆนะ เพื่อที่จะฟื้นเศรษฐกิจประเทศไทย
อ่า โอทีพี ล่มอะไรเนี่ยนะ
เนี่ยมาเจอเหตุการณ์โควิดครั้งใหม่ของคุณหมอทวีสินเนี่ย
อืม อืม
อีกครั้งนึงเนี่ยจะฟื้นได้หรือไม่
ไม่ได้
มึนตึ๊บนะอาจารย์
คุณเห็นไหมรัฐมนตรีคลังไม่พูดอะไรเลยทำงานอย่างเดียว ทำไมไม่พูดอ่ะ เพราะเป็นคนของนายกเปล่าเลยไม่พูดแล้วนายกยิ่งไม่พูดก็ไปใหญ่
อ๋อใช่
พูดสิฮะพูดออกมาว่ามันมีความหวังริบหรี่เรืองรองอะไรบ้างพูดออกมาไม่ต้องกลัวคนเขาด่าหรอกเขาด่าอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ไม่มีใครพูดให้เขาได้ยินดังนั้นเมฆหมอกแห่งความอึมครึมหดหู่เนี่ยมันจะปกคลุมอยู่อย่างนี้
อืม อืม
ยิ่งกว่าฝาชีครอบ พี เอ็ม สองจุดห้า อีกคุณเลย แล้วคุณไปปล่อยใครพูดคุณไปปล่อยรัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งรั้งตำแหน่งรองนายกซึ่งคุมกระทรวงเศรษฐกิจไม่กี่กระทรวงพูด
อืม
ใช่ไหม
ต้อยตายสิ
เปล่าคุณเป็นแผนการเมืองอะไรเปล่าคุณจะซ้อแซะอะไรกันเปล่า
คือ เนี่ยคือ
นะ
ถ้าถ้าถ้าอาจารย์เดชพูดอย่างนี้ผมก็ขอเตือนพวกนักการเมืองเลยนะอย่าเอาเรื่องอย่างนี้
ว่าเออ เออเออเออ
อย่าเอาเรื่องความเป็นความตายหรือปากท้องของคนในชาติเนี่ย
อืม
เป็นเงื่อนไขทางการเมืองของพวกคุณเลย
ก็วันนี้ทวิตเตอร์ทวิตบุรีเขามาแล้วเนี่ยเขาจะเล่น
นี่นี่นี่ทวิตเตอร์เนี่ยผมเปิดตอนนี้เลยอาจารย์
อ่า
พูดแต่เรื่องโควิด
อืม
เอามีอีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่งที่ที่สูสีกับโควิดคือเลือกตั้งอบจเดี๋ยวเราค่อยพูดพูดกันข้างหน้า
เอาไม่ว่ากันแต่พูดถึงว่าวันนี้รัฐมนตรีสาธารณสุขอนุทินเพียงพล้ำเนี่ยพรรค อะไรนะภูมิใจไทยของท่านเนี่ยร่วมรัฐบาลอยู่
ภูมิใจไทย
ก่อนหน้านี้คุณไม่สังเกตปรากฏการณ์อะไรหรือมีคนเขาตอนคดีบ้านพักทหารเนี่ยเขาว่าใครจะมาเป็นนายกแทนล่ะ
ก็นายกหนู
อ่าเขาก็สปอตไลท์ก็ฉายจับใช่ไหมราศีก็ขึ้นจับ ใช่ไหมนายกหนูว่าที่นายกหนูใช่ไหมเสร็จแล้วก็เออดูดีซะด้วยเว้ยเป็นนายกที่สามารถจัดการบริหารเศรษฐกิจได้วันนี้ทวีตบุรีหันไปพลิกเล่นกับ นะนายกว่าที่นายกหนูเข้าใช่ไหมเอียดพระโครมเลยเนี่ยตอนเนี้ย มันมีอะไรหรือเปล่าตั้งแต่เทปเรื่องปฏิบัติการ ไอ โอ แล้วเนี่ยนะ มันมีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ใช่ไหม คือโควิดมันก็กระจอกในทัศนะของของรองนายกเขาเพราะว่ายาสูตรค็อกเทลสูตรอะไรต่างๆมันแก้ได้
ครับ
แต่รองนายกเขาลืมบอกว่า โควต้าของคนเนี่ยที่จะสามารถมาใช้ยาได้มันกี่คน
อืม
ห้ามเป็นพร้อมกันถ้าเป็นพร้อมกันแล้วก็
คือไอ้เรื่องอย่างเงี้ยรัฐบาลเราไม่ค่อยพูดนะ
คนที่ไปพูดเป็นใครรู้ไหมนายแพทย์อุดมคชินทร์
อ๋อครับ
ซึ่ง พูดแต่รัฐบาล แต่ก็ไม่ค่อยมีใครได้ยินว่าเออขณะนี้วัคซีนกำลังดำเนินการผลิตที่นั่นที่นี่ออกมาได้เท่านั้นเท่านี้นะ ออกซฟอร์ดกำลังร่วมมือ กับประเทศไทยนะเรากำลังแก้โรงงานผลิตยาให้เป็นสายการผลิตวัคซีน เราได้สิทธิ์ในการจำหน่ายให้กับผู้คนต่างๆในอาเซียนประเทศอื่นยังไม่ได้อย่างนี้นะเนี่ยกลายเป็น
ครับ
หมออุดมซึ่ง
ไม่ใช่ตัวแทนรัฐบาล
เออเคยเป็นรัฐมนตรีเสร็จแล้วก็ไปเป็นสวมั่งตอนนี้ใช่ไหม
ครับ
มันใช่หน้าที่หรือเปล่าที่สวจะพูดแต่ว่ามันก็เข้าใจว่าแกจะมีหมวกอีกใบ ในฐานะอาจารย์แพทย์ซึ่งอยู่ในคณะกรรมการนะนะแต่อยากให้เสียงอย่างนี้ออกมาจากปากคนเป็นรัฐมนตรี
โอ้มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะสำหรับ
เหรอ
รัฐบาลชุดนี้อาจารย์
อืม
คือ เรื่องดีถึงออกจากปากตัวเอง
เออ
แต่เรื่องไม่ดีเนี่ยไม่เคยออกจากปากตัวเอง
ไม่มันมันก็เป็นเรื่องที่ทำความกระจ่างให้เราเห็นนะว่าวัคซีนมันกำลังจะมีอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วอาจารย์เอกอาจารย์เอกอะอาจารย์เอก
แต่เองนะ
จะระดมเงินให้ช่วยผลิตวัคซีนนะ
คนละห้าร้อย
คุณรู้กลไกไหมผมฟังกลไกแล้วผมนึกสะท้อนในอกนะ คนละห้าร้อยเนี่ยคุณได้สิทธิพิเศษก็คือคุณจะมีสิทธิ์ได้ใช้วัคซีนจองใช้ก่อนอะไรเงี้ยภายใต้เงื่อนไขประกัน
ครับ
สองคุณเอาห้าร้อยนี่ไปทำส่วนลด ว่า ถ้าคุณจะซื้อประกันภัยอะไรเนี่ยเบี้ยประกันเนี่ยจะคุณจะได้รับส่วนลดห้าร้อย คุณฟังแล้วคุณตังหงิดตังหงิดไหมว่าเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
ตังหยิด ตังหยิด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 ทีนี้อาจารย์อาจารย์เอ โควิดระบาดรอบสองเนี่ย
อ่า
อาจารย์กลัวเรื่องอะไร
กลัวเรื่องคนหลอกคน คนหลอกคนก็คือว่า ไม่มีใครเล่าความจริงกันนะ แล้วก็ทุกคนก็มางุมมางาหลานะฮะ ถ้าผมสมมุติว่าจ่ายเงินห้าร้อยระดมทุนให้อาจารย์อเนกเนี่ย แล้วผมก็ทำประกันสุขภาพไว้เนี่ย จริงๆแล้วใครได้ประโยชน์อ่ะ ถ้ามีวัคซีนเกิดขึ้นนะถ้ามีวัคซีนเกิดขึ้นบริษัทประกันสุขภาพก็ happy เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลกรณีผมติดโควิดมันไม่เกิดใช่ไหม อันนี้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันมันเป็นรายรายเสียของใครอ่ะแล้วทำไมผมจะต้องมาระดมตรงนี้ห้าร้อยถ้าเราฟังนะฮะอาจารย์อุดมเนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ย พยายามแก้ปัญหาอันนี้เดี๋ยวหาว่าเชียร์อีกไม่ไม่เชียร์นะแต่ว่าเขาทำจริงคือ เขาเอาเงินออกไป สองพัน ล้านเนี่ยไปทำการจองล็อตวัคซีนเนี่ยเขาก็ทำเพราะมีแผนสำรองต่างๆเยอะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามารออาจารย์อเนกผลิตวัคซีนนะ
ครับ ครับ
เขาก็ไปไฟเซอร์เขานะฮะเอาเงินออกไปจองนะฮะเขาก็ทำความร่วมมือกับออกซฟอร์ดซึ่งผ่านไปทาง เอส ซี จี นะฮะหาทางเอาถ่ายทอดเทคโนโลยีมาผลิตบ้านเราอะไรต่างๆแล้วทำหลายวิธีไม่พูดเฮ้
ครับ
ทำไมทำไมไม่พูดใช่ไหมแล้วก็มาหลอกกันไปมามาหลอกว่ากระจอกเพราะอะไรหมอหนูต้องบอกดิว่ากระจอกเพราะงี้ผมเตรียมวัคซีนไว้งี้ผมเตรียมยาไว้งี้หมอผมเป็นงี้งี้ใช่ไหม
อืม อืม ครับ ครับ
ไม่พูดก็พูดแค่เนี้ยด่ากระจอกไอ้นู่นด่าหนูไอ้นี่ด่าหมาอ่าเสร็จแล้วไงอ่ะ ใช่ไหมเราก็อึมครึมอยู่ใต้ฝาชีอยู่นี่ต่อไป
แต่สิ่งที่ผมกลัวเนี่ยอาจารย์ผมกลัวหนังหนังหนังเรื่องเดิมจะม้วนกลับมาฉายใหม่อีกรอบในเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์
ครับ จากหน้ากาก
จากหน้ากากและแอลกอฮอล์
ก็มาแล้วเห็นแล้ววันนี้เมื่อเช้าข่มขวัญกันแล้ว ข่มขวัญกันว่าแอลกอฮอล์ที่ท่านเก็บไว้ในรถจะเสื่อมสภาพให้ท่านไปซื้อใหม่ไม่สามารถใช้รักษาล้างมือโควิดได้
ในหมู่บ้านผมนะจริงๆมีรายขายของ
ฮะ ผู้ใหญ่บ้านมีไหมที่หมู่บ้านคุณ
ไม่มี
ไอ้หมู่บ้านทันสมัยไฮโซนี่นะ
หมู่หมู่หมู่บ้านผมไม่มีผู้ใหญ่มีทุกคนทุกยังเป็นนิติของเจ้าของโครงการอยู่
อ่า อ๋ออ๋อโทษโทษโทษหมู่บ้านจัดสรรน่ะ
หมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านจัดสรร
ผมผมก็นึกว่าหมู่บ้านหนองตาคออะไรของผม
ก็มีขายนะอาจารย์ขายหน้ากากอนามัยกล่องละแปดสิบ
อืม
ตอนแรกเจ็ดสิบตอนนี้แปดสิบ
เท่ากันกับในเมืองในเมืองก็เมื่อเช้าเห็นแล้ว
เมื่อเช้าร้อยห้าสิบ
เหรอ
ร้อยห้าสิบแล้ว
อืมเอ้าเขาประกาศเป็นสินค้าควบคุมไม่ใช่เหรอถอดถอนยัง
ควบคุมใครอ่ะ
อ่าควบคุมราคา
เนี่ยผมกลัวมากผมกลัวที่จะ หาช่องแล้วก็หาโอกาสในการรังแกซ้ำเติมมันอีก
ก็นี่แหละนี่คือสิ่งในสถานการณ์ที่ผมว่าคนมันหลอกคนนะครับงั้นถ้าวันนี้เอาความจริงมาบอกกันเออหน้ากากอนามัยยังคงต้องใช้อยู่นะเลิกพูดกันสักทีหน้ากากผ้าอะไรนะ เอาความจริงมามามาเล่ากันฟังนะฮะแล้วก็หาทางดำเนินการแก้ไขนะฮะเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รับแบบประเมินความเสี่ยงนะ เออคุณไปพื้นที่ระบาดมาเปล่า ตอบเป็น Google เลยนะเป็น Google Form มาเลยนะคุณมีสัมผัสที่นี่มาเปล่าอ๋อผมจะไปรู้ได้ไงผมไม่รู้ความจริงว่ามันระบาดที่ไหนบ้าง
อืม
ผมไม่ได้ข่าว ถูกไหมแล้วก็ที่ผ่านมาคือไอ้ที่ไปสัมผัสผมจะไปรู้ได้ไงคนที่ผมคุยเนี่ย
อืม
มาจากพื้นที่ไหนไปรู้ก็ได้ไงผมไม่ได้เป็นแม่ต้นแบบไทยชนะ
อืม ไม่แต่แต่การตรวจตรวจโควิดเร็วครั้งนี้ต้องต้องขอบคุณรถสองคันนั้นเลยนะอาจารย์
อ่ารถพระราชทานของ
รถพระราชทานพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
พระเจ้าอยู่หัวนะฮะ เนี่ย
ทำให้ตรวจแล้วทราบผลได้เร็ว
ครับ
คือเหตุเกิดที่จังหวัดนั้นชุมชนนั้นรถสองคันนี้ลงไปเลย
ครับ
แล้วก็ตรวจได้เลย
อันนี้เป็นพระมหากรุณาเนี่ยเราปรับเพิ่มตัวนี้นะฮะอืม
จริงๆนะ
อ่า
นักการเมืองมันคิดบ้างก็ดีนะ
นักการเมืองเขา
จะได้ไม่ต้อง
งอแง
ว่า
ใช่ไหมแล้วก็มีการเมืองอีกฝ่ายหนึ่งด้วยที่งอแงหนักกว่าอีก
<laughs> เอาเป็นว่าโควิดครั้งเนี้ยเราโทษกันลำบากเลย
ไม่ไม่ลำบากหรอกเห็นเห็นเห็นอยู่เห็นเห็นอยู่เห็นเห็นอยู่
ลำบาก <laughs> ผมถามบอกว่าโทษกันลำบาก
อ่า
คือ มันทุกฝ่ายเลยตัวตัวตัวประชาชนเองเนี่ย
อืม
คนไทยอาจจะตระหนัก
อืม
แรงงานอาจจะไม่ตระหนัก
อืม
หรืออาจจะเป็นทั้งสองคนก็ได้ ข้าราชการเองเจ้าหน้าที่เองหลักหลวมในการปล่อยคนต่างแดนเข้าประเทศก็ใช่
ครับ
พ่อเมืองเองไม่ควบคุมมาตรการให้ดีก็ใช่
อืม
กลายเป็นว่าเราหละหลวมกันทั้งประเทศใช่หรือไม่
จะทิ้งปมไว้ก็ทิ้งนะแต่ขอเคลียร์ให้หมอหนูเขานิด ว่าทำไม ต้องลบโพสต์ ด่าแก <laughs> อย่าลืมนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่มีงบประมาณสำหรับอสม
อืม
ไม่มีเบี้ยเสี่ยงภัย ทหารไปรบชายแดนมีเบี้ยเสี่ยงภัยนะแต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยไม่มี เขาเป็นรัฐมนตรีที่ไปหาเงินมา จ่ายให้จนได้ เศร้าไหม
ผมไม่พูดต่อดีกว่า
<laughs>
<laughs>